ขออนุญาต
โทษในเทศเนาะ
พระมหา จาโลกา วิปติ สัมปติ สา สา ทิวา มหา สันติ หาส ตา ปะ สา เอ
<coughs>
กราบนิมนต์
ไม่ผิดหวัง ทุกปีมาไม่ค่อยได้เทศน์ กล่าวธรรมบรรยายธรรมอย่างนี้เช่นพระอินทร์พระพรหมก็ต้อง ว่าไปตามประเด็นหลัก ธรรมดาแล้วถ้าเทศน์แล้วมันขยายความได้น้อย มันต้องไปตาม เบื้องต้นท่ามกลาง สรุปรวม ถึงอาราธนาก็ไม่ต้องเทศก็ได้นะมั้งเนาะ เอา พุทธรัตนตยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธรัตนตยัง ธัมมรัตนตยัง สังฆ รัตนตยัง จรณังคัจฉามิ นะเอามือลง ถ้าขึ้นพุทธพจน์บทสวดบาลีอื่น เดี๋ยวมันจะขยายความไม่ได้ ก็ก็ต้องขอทำความเคารพ แก่คณะสงฆ์ผู้เป็นปกตาจารย์ มหาเถระเถระมัชฌิมะนวากาทุกรูป โดยการนำของประธานเจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบล จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร ก็ต้องเช่นเดียวกัน ในคณะมานัตตจริกะ ใช่ไหม เป็นมานานแล้วเนาะ มหาเถระเถระมัชฌิมะนวกะทุกรูปเด้อ เอาก็ต้องขอเจริญสุขเจริญศรีโยคีสีพุทธ ที่มีเจตนาปรารถนา สร้างคุณงามความดีศีลาจารวัตรปฏิบัติธรรม จิตภาวนา สนทนา การแสดงธรรมทั้งเทศนาธรรม แสดงธรรมกล่าวธรรม สนทนาธรรม แล้วก็ ปฏิบัติธรรม มันทำทั้งหมด วันนี้ก็จะหยิบยก เรื่องทั่วไป เรื่องความสำคัญ ไล่ตั้งเรื่องของพระพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีไล่มา สืบสานกันมา ชี้ประเด็น พระเจ้ากับชี้ประเด็น ชี้ทาง บอกจุดบอด อะไรทำนองนั้น ก็คงจะ เป็นหลากหลาย ไม่ได้ขยายความละเอียดเพียงพอ ถ้าเพียงพอมันได้ประเด็นเดียว เพราะคนมันหลากหลาย มีมาจากภาคกลางมีไหมหนึ่งยกมือขึ้น พูดฟังภาษาอีสานได้ทุกรูปไหม สุรินทร์ฟังภาษาอีสานได้ไหม โอ้ กินข้าวเขาหรืออะไร ชิวายเหรอ พูดได้ไหม ต่างประเทศมีไหมปีนี้ คุยกันแบบ สบายๆดีกว่า ไม่ข้ามมาเนาะ อ่ะฝั่งนู้นมีไหมฝั่งของอ่ะ ไม่มี แต่ก่อน พื้นที่แห่งนี้ตั้งแต่จัดปีแรกก็เยอะ ห้าร้อยหกร้อยลูกมั้ง แต่ก่อนผมก็มาทุกปีไม่ปีแรก ก่อนยังไม่จัดปริวาสไม่มีพระของผมมาปรากฏอยู่แถวนี้ มีบ่อน้ำ ผ่านไปผ่านมา ครับ ก็เป็นโอกาสดีของท่านทั้งหลาย ที่ได้เสียสละ หาวิเวก เขาเรียกว่า ตัดกังวล ได้ วิเวกเข้าสู่วิเวกคือปราศจาก การข้องแวะ ห่วงใยหลงไหลเรื่อยๆได้ในสิ่งที่สร้างขึ้น สรรสร้างก็ดีสิ่งที่ มีอยู่ก็ดี พวกบรรดาเจ้าคณะทั้งหลายนี่มายาก ที่ได้มาพวกเจ้าว่าเลยสุดยอด ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน ปกติการครองเรือน ของสมบัติ มันมีหลากหลายจะต้องพาให้กังวล ความกลัวก็ทิ่มแทงย่ำยีทับถม หวาดผวาอยู่หลายเรื่อง ก็เลยคุกรุ่น หลงไหลเรื่องล่าอยู่ร่ำไป เวลาที่จะ เสียสละเข้าสู่พรหมจรรย์มันก็มีน้อยหรือไม่ค่อยมีโอกาส ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของเราละ ปฏิบัติบัติบูชา เพราะการบูชาเป็นสำคัญทุกประเด็นตั้งแต่อมิตรบูชาวันนี้จะหยิบยก เรื่องครู พระพุทธเจ้าล่ะ เป็นประเด็นหลักแล้วเป็นครูของพระสาวกพระอรหันต์ อริยเจ้าก็ดีคือพุทธบริษัท แต่ครูของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ ตัวนี้ ในตำรับตำราไม่ค่อยได้เรียบเรียงร้อยกอง แต่ประเทศพูดไปก็จะหาขี้โม้ในตำรา ก็ช่างมัน คือประเด็นหลัก ทุกชีวิต ไม่ว่ามนุษย์ เพศไหนวัยไหน ผู้หญิงผู้ชาย แม้แต่บรรดากระเทยก็ดี สรรพสัตว์ทั้งหลายสิ่งที่ต้องการอันแท้จริง บางทีรู้ไม่ตรงประเด็น นี่ก็รู้ตรงประเด็น คือความสุขนั่นเอง ทั้งกายใจ พระพุทธเจ้า ที่พระกรุณาธิคุณต่อสัตว์โลก ยอมเหน็ดเหนื่อยร่างกายเพื่อออก โปรดออกเทศนาก็ดีออกชี้ทางก็ดี ก็เพื่อให้ คนพ้นทุกข์ ทางกายทางใจกายนั้นบาปอยู่แล้วไม่ทุกข์หรอก ไม่ได้จะเก็บยกเรื่อง ครูของพระ ตั้งแต่พระพุทธเจ้า ทำไมจึงพูดเช่นนั้นเกิดไม่ทันหรือไม่ได้รู้ ตามนั้นหรอก แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้นเพราะธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าสอนถ้าเอามามวลผมมาตีประเด็น กับพระอริยเจ้าทั้งหลายว่า ท่านชี้จุดชี้ประเด็น หยาบกลางละเอียด ชี้ประเด็นยังไง แต่ละพระองค์มาตรัสรู้โลกมนุษย์แล้วก็ย้อนไป ไม่ว่ากี่พันธกัป ตั้งไปในจินตา ไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ตรัสรู้ในพรหมโลกเทวโลก มีเฉพาะในโลกมนุษย์ นอกจากพระอรหันต์พระเจ้า เพราะอะไร เออ ตัวนี้เป็นประเด็นหลักเพราะโลกใบนี้เป็นครูชั้นเยี่ยม ครูนั้นคืออะไรคือธรรมจนได้ตั้งชื่อว่าเป็นพระธรรม มันเป็นธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์ขึ้นมา มีดินน้ำไฟลม ทั้ง อากาศทั้งอะไรสารพัด มันครบอยู่ที่นี่เอง ทำให้ ปรากฏการณ์เป็นรูปเป็นร่างเป็นวิญญาณขึ้น มันมีแต่ดวงจิต อย่างโลก ในโลกทิพย์ ในโลกอะไรก็ตามที่เป็นอภิสัมมนการ มาปฏิสันฐาน ก็ในสัตว์มาสร้างสสารอยู่ใน นี่แหละดินน้ำไฟลมหรือว่าธรรมะพระธาตุสี่ขันธ์ห้า มันจึงได้เกิด จักขุโสตฆานะชิวหากายะ ให้ปรากฏสัมผัสเห็นได้เปิดขึ้น ญาณการหยั่งรู้ คำว่าญาณ พอปฏิสนธิตอนนั้นจิต แต่วิญญาณลงไปปฏิสนธิในครรภ์ ก็ต้องเกิด สัมผัสทางกาย รู้จัก เหนื่อยจับร้อนอึดอัดคลอดออกมารู้จักเจ็บจับปวด เกิดออกมาแล้ว สสารครบ วิญญาณก็ปรากฏ ตั้งตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายกายเกิดก่อน แล้วก็มาเปิดสู่โลกธาตุ ที่เรียกว่า มนุษย์หรือสัตว์ ทั้งหลายมนุษย์ก็เป็นสัตว์นั่นแหละ ที่นี่ คำว่าครู คำว่าครบ มันมีหยาบกลางละเอียด หยาบคือกายธาตุ ที่ปรุงแต่งกันวัตถุ กลางก็คือจักขุโสตฆานะชิวหากายะ ละเอียดคือมโน ดวงจิต จิตก็ยังมีละเอียดแล้วละเอียด เป็นสามระดับ ในทุกเรื่องท่านจะมีสามระดับ ไม่ว่าการหยั่งรู้ไม่ว่าอะไรทุกเรื่อง หยาบกลางละเอียดหยาบกลางละเอียดอันนี้ละเอียดแล้วละเอียดก็เรียกว่าทิพย์ ความละเอียดความคิดก็ละเอียด ความละเอียดนี่จะเป็นโนเกียจริง ทีละคนที่ว่าโนเกียโนเกียไม่ใช่หรอก มันโนเกียเป็นบางประเด็นบางเรื่อง ถ้าไม่มีดาวปลอม ดาวปลอมมีแล้วไม่มี ไวไฟ ก็มีกำแพงกั้นเหมือนกัน ต้องเขาได้พ่วงอยู่วันหลาย แต่จิตละเอียดกว่า คิดไปถึงไหนแป๊บเดียวลัดมือเดียวหรือไปถึงลัดมือเดียว แต่ดวงจิตนั้นแต่ที่ปัจจักขุญาณมีพร้อมก็จะเห็น รู้ว่าความคิด เจโตปริยญาณคิดไปไหน ก็มันความคิดมันเร็วอ่ะอยู่นี่คิดปั๊บถึงบ้านถึงวัดถึงไหนแล้วใช่ไหม เร็วเหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงอยู่โลกว่าเร็วแล้ว ดวงจิตจะทะลุไปไกลกว่า พอดวงอาทิตย์ยังมีที่บดบัง ความคิด ถ้าจะ ดูประเด็นต้นก็ไปดูมลินทปัญหาด้วย เรื่องกับ สนทนาธรรมกับพญานาคเสน นาคเสนละเอียดกว่าเป็นพระอรหันต์ และที่นี้การปฏิบัติธรรม มันมีอยู่หลากหลายรูปแบบ และแต่มุมมองและความเห็น ความต้องการและเข้าใจ ของแต่ละ คนแต่ละรูปแต่ละนามแต่ละข่าย แต่ละสำนัก ที่สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ เข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น แน่นอนเราก็มั่นใจแล้ว แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็มีหลากหลาย ทำไมต้องหลากหลาย นอกจาก แบบรวม รวมมันมี การเข้าถึง บุญนะคำว่าบุญก็คือที่ จะสงบสุข มันมีทั้งทานศีลภาวนาญาติโยม เป็นนักพจน์นักบททานเป็นนักพจน์นักบวชก็ศีลสมาธิปัญญา ไอ้ตัวปัญญา เป็นมุมมอง ฉะนั้นมองในประเด็นของพระ มันจะมอง หาให้เห็น ยังให้รู้ ความเป็นจริง เป็นสัจธรรม ชีวิต คุณค่าที่เราเกิดมา สำคัญ แต่มีชีวิตไม่มีทรัพย์สิน ชีวิตจะอยู่ได้ไหมล่ะ แสดงว่าทรัพย์สินก็สำคัญ แต่ถ้าเกิดปัญญาอย่างรู้ให้ชัดเจนสำคัญขนาด เนี่ย ธรรมดาแล้วถ้าจะไล่ความสำคัญตามพระท่านบอก อะไรคืออะไรดวงจิต ปฏิสนธิ สิ่งที่จะเป็นธาตุรับใช้ดวงจิตคือ สสาร ดินน้ำไฟลม แล้วดินน้ำไฟลม มีอะไรที่จะมา เป็นบริการเป็นธาตุรับใช้ ก็เนี่ยจักขุโสตะฆานะชิวหากายกาย กายนั่นแหละ ถ้าตาไม่มีหูไม่มีไม่ได้ยินแล้วมันจะเอา อะไรไปส่องรู้อย่างรู้หยิบยกมาถูกมาปรุง ให้ธาตุสี่ได้ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้ง ตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เป็นธาตุรับใช้ดวงจิต แล้วที่นี่ธาตุ อะไรคือ สิ่งที่รับใช้ ที่ว่าชีวิตก็สำคัญทรัพย์สินก็สำคัญ เพราะทรัพย์สินนั้นมันเป็นธาตุรับใช้ชีวิต ตั้งแต่น้ำ อาหาร ถ้าเป็นมนุษย์ก็เสื้อผ้าอาภรณ์ ที่อยู่อาศัยอาคารสถานที่เครื่องอำนวยความสะดวกที่โลกมัน สร้างสรรค์ขึ้นมาเรามาสรรสร้างให้ใช้ตรงประเด็น ทุกชีวิตต้องการอยู่เป็นสุขไม่ใช่เหรอ แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ยังต้องการซึ่งความสุขอันแท้จริงเป็นบรมสุข นะ คน ที่เราดิ้นรนขวนขวาย หามาเพื่ออะไร เพื่อกินเหรอ กินเพื่ออะไรกินเพื่ออยู่เอาอยู่ไปเพื่ออะไรก็เพื่อหากิน วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าชาติแล้ว กินแล้วขี้เป็นนี่อยู่ตลอดชาติ นะมีแค่นั้นเหรอ มันไม่ใช่แล้ว คือทุกชีวิตต้องการอยู่เป็นสุขปราศจากความกลัว ความกลัวเป็นหลักสำคัญ แต่ไม่ได้ร้อยกองในพระไตรปิฎกมันก็หยิบยกมา ความกลัวนี่ถ้าจะไล่ความกลัวอย่างนี้ โอ้โห นับเป็น กี่ปีกี่เดือนก็ไม่จบ เพราะความกลัวเป็นตัวการทำความโลภความโกรธความหลงความทะยานอยากหลงไหลเรื่องน้ำมาจากความกลัว ใครไม่กลัวก็พระพุทธเจ้าว่า พระเจ้าก็กลัวอยู่แต่ไม่ว่า คนที่ ทั่วไป ความกลัวมันทิ่มแทงย่ำยีทับถมอารมณ์จนมืดบอดก็มี จนเห็นทางก็มี อันนี้เป็นคำกว้างๆที่นี่ ชีวิตก็สำคัญทรัพย์สินก็สำคัญสำคัญชะไหนล่ะสิหลวงปัญญา น้ำ อาหารหวานข้าวเสียว่าเป็นธาตุรับใช้ชีวิตให้ชีวิตอยู่ ทุกคนต้องการเป็นสุข พระพุทธเจ้าจึงได้มีพระกรุณา อยากให้คนอยู่ในศีล อยู่ในธรรมเพื่อปราศจากความหวาดผวาความกลัว ที่มันทิ่มแทงให้ผวาพะวง หวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลา จิตก็เลยเป็นสุข แล้วก็ยังคงแวะในหลายประเด็น หลายประเด็นทั้งที่อยู่ที่กินที่ขี้ที่อะไรก็ว่ากันไปละ ที่จะสะสมไว้กินต่อไปอะไรมันกังวลไปทุกเรื่อง ตื่นเช้ามากินอะไรหนออะไรทั้งนั้นพูดไปก็ยาวเปล่า ที่นี่ ทุกวันเนี่ย หรือตั้งแต่โลกมันเกิดแหละ พระพุทธเจ้าลงเห็นคนในหลงทาง ถ้าพูดตามหลักเราเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ก็เลยพากันภาวะพะวง หวาดหวาดผวากลัว แล้วเกลียดแค้นอาฆาตพยาบาท จองล้างจองกรรมกัน ไม่มีที่สุด เพราะความกลัว เลย สรรสร้างธรรมชาติไม่ตรงประเด็น <laughs> แต่ลองดู เรามีชีวิตอยู่ด้วย อาหาร อยู่ด้วยเครื่องอำนวยความสะดวก น้ำเป็นปัจจัยสำคัญพืชพันธุ์อาหารเป็นอาหาร เครื่องอำนวยความสะดวกแล้วแต่สรรสร้างมาที่โลก ก็เพื่ออยู่เป็นสุข แต่นี่ที่เป็นทุกข์เป็นร้อนความกลัวความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทถล่มล้างกันเอาพูดถึงทุกวันนี้ก็ได้ มันใช้ผิดประเภท ไม่ใช่ธรรมะเรียกว่ามองไม่เห็นธรรมชาติเข้าไม่ถึงมันหยิบมันมาใช้ไม่ตรงประเด็น มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นครูเดี๋ยวจะเล่าเรื่องครู เห็นไหม แร่ธาตุ วัตถุธาตุในโลกใบนี้ มันหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์ให้อยู่เป็นสุข ถ้าใช้ตรงประเด็น แต่นี่ไป สรรสร้างมาทำอาวุธยุทโธปกรณ์ เอาชีวิตเป็นทาสรับใช้ทรัพย์สิน แย่งสมบัติพัสถานเงินทองเข้าของกันทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะปัจจัยอะไรก็ตามเพราะของใช้ของนั้น ให้รู้ว่าสิว่า เอาชีวิตเป็นทาสรับใช้รับทรัพย์สินแล้วเหรอแล้วจะอยู่เป็นสุขเหรอ จะปฏิบัติยังไงก็ ไม่พ้นทุกข์ เพราะ หูมันฟ้องตามัน ฟ้อง ใช่ไหมจมูกก็ฟ้อง สัมผัสกายก็ฟ้องให้จิต ตัวเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเอามาบังคับ ให้กายธาตุ ทำในสิ่งเหล่านั้น ก็จะเอาใจเป็นใหญ่เป็นหัวหน้านี่เอง ใจมันมี power สูงนะยกตัวอย่างชาวโลกทุกวัน หูตาก็หลอกหูก็หลอก หลอกยังไง ตาไม่ได้ยินเสียง จมูกก็ไม่ได้ยินเสียงลิ้นก็ไม่ได้ยินเสียงกายก็ไม่แต่หูไม่ได้ยิน ลองเขาเปิดเนี่ย แอมเปิด power อะไรดังๆนี่เสียงเบสเสียงแซกอะไรขึ้นมาดังๆหูไม่ได้ยินก็ฟ้องใจ ใจได้ยินก็ มันละเอียดนมไม่อำนาจ มี power มันก็บังคับให้กายดิ้นซักดิ้นงอเอวเลยบิดบ้างดิสโก้บ้างอะไรก็ว่าไป ก็เรียกว่าใจบังคับ ของไหนละเอียดในโลกใบ ของนั้นจะมีอานุภาพ ถ้าจะหยิบมาจะกว้างไหม เวลาเท่าไหร่วะ ขุดช้างไปหน่อยวันนี้ มันไง เอาเอาเรื่องสำคัญชีวิตก่อน ถล่มทลายกันแทนที่จะเอาแร่ธาตุเอาทรัพยากรเหล่านั้นมา ปรุงแต่ง สรรสร้าง ให้มันเอื้ออำนวยความสะดวกให้ชีวิตอยู่เป็นสุขแล้วเขาทำยังไงรู้ไหม เอามาทำขีปนาวุธบ้างอะไรบ้างแข่ง ทรัพย์สินบอกเกลือบอกก๊าซบอกน้ำมันกันอะไรก็ว่ากันไป ถล่มทลายกันเป็นว่าเล่น บางทีเขายิงหัวแตกแล้วฆ่าศัตรูพระเจ้าเอา ก็มุมมองอ่ะ มองเห็นเป็นศัตรูก็เป็น มองเห็นเป็นมิตรก็เป็นเป็นมุมมองการปฏิบัติธรรมก็เป็นมุมมอง มองว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูกได้ถูกบางทีกูถูกมึงผิด สำนักชนกันก็ผิดมันก็ผิดทั้งคู่ถึงทะเลาะกันถ้ามันถูกแล้วก็ทำใดวินัยใดปฏิบัติไปแล้วจึงสงบร่มเย็น ไม่แตกร้าวไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการเศร้าหมอง แค่แค่ราคาไฟบาทนั่นแหละคือธรรมและวินัย ต้องนึกถึงหลายอย่าง ทรัพย์สินนั้นเป็นทาสรับใช้ชีวิต สำคัญแบบนั้น แต่ว่า มันออกไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง จะออกได้ก็ต้องเรียกว่าวิเวก วิเวกยังไง วิเวกจากสมมติออกจากอยู่ในเรือนของเรือนก็ต้องมีภาระมีหน้าที่ต้องคิดต้องทำต้อง พูด ไปมาบวชใช่ ได้วิเวกครับวิเวกคือปราศจาก ไอ้ไล่เรื่องพระพุทธเจ้านี่มัน คนก็โจมตีผมเป็นวาเลน ว่าพระพุทธเจ้า